สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะ สองพี่น้องเข้าครัว
สองพี่น้องครอบครัวชื่อน่ารักว่ะ
เราจะมาทำพุดดิ้งฟักทองกัน ก็มีพุดดิ้งมีมีมีฟักทอง มีไข่ที่กำลังจะตี เนี่ยนะ แล้วก็มี ตอนนี้เอี่ยมกำลังจะทำ ทำอะไรนะ
คาราเมล
คาราเมลที่ใส่ตรงข้างล่างของคัสตาร์ด เราก็จะตีไข่
เฮ้ย มีมดตกลงไปในน้ำตาลที่อยู่ในกระทะ สงสารจัง
โปรตีน นี่นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนึ่งฟักทอง นึ่งฟักทองให้ฟักทองกับแครอทให้สุกผสมแครอทด้วยเพราะว่าถ้าฟักทองเปล่าๆสีมันจะไม่สดใสเราก็เลยเพิ่มสีของแครอทเข้าไป พอเรานึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มกับนม ตอนนี้เอาไปนึ่งก่อนนะ นี่ข้าวโพดนึ่งเพิ่มอยากกิน ตอนนี้ก็ตีไข่ เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยบอกว่าอย่าตีอย่างนี้ตีวน
อ๋อเอี่ยมบอกว่าห้ามตีฟูห้ามตีให้ไข่ฟูเพราะเดี๋ยวว่าถ้าทำคัสตาร์ดไปอ่ะ
ๆมันจะเป็นฟองอากาศ
มันจะเป็นฟอง ตอนนี้ฟองเต็มเลย อ่ะ
ไม่ทำตัวไม่ดีเลยอ่ะ
นี่นะคะอาวุธการตีไข่เราก็ต้องใช้อันนี้ แต่เมื่อกี้ใช้ส้อมไปแล้ว นี่เราเดี๋ยวเราจะให้ดู คาราเมลกัน
อย่างนี้เนี่ย แต่ยังไม่น้ำตาลนะ มันยังไม่ไหม้อ่ะ
คือมันก็คือน้ำตาล
ไม่
ที่ น้ำตาลไหม้ที่เอาไปวางบนกระทะ ตอนนี้มันเป็นสีขาวเพราะมันยังไม่ไหม้แต่มันไหม้มันก็จะเป็นสีน้ำตาล พูดวนทำไม เนี่ยนะ ก็เขาให้ใส่ประมาณกี่ช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะ
สี่น้ำตาลสี่ช้อนโต๊ะ
น้ำตาลสี่ช้อนโต๊ะ
น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ
น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ เห็นลองมันแห้งๆใกล้ไหม้อ้วนแล้วในคลิปมันแบบน้ำค่อยๆหยอดแล้วมันก็ค่อยๆดำค่อยๆไหม้
อ๋ออืมให้มันน้ำตาลนิดหน่อยอ่ะแล้วก็ใส่น้ำร้อนไปอีกช้อนหนึ่ง แล้วก็มันก็จะน้ำตาลน้ำตาล
ตอนนี้นะเราก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียม แก้วที่จะใส่ ก็คือ แก้วที่จะใส่พุดดิ้ง เฮ้ยเฮ้ยคาราเมลได้แล้วเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อืม
เห็นไหมเนี่ย ได้แล้ว ก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ ยังไม่ได้ทาเนย
เร็วเดี๋ยวคาราเมลแข็งตัว
เอาทำไงอ่ะ
ไม่ต้องทาก็ได้นะคราวที่แล้วก็ไม่ได้
ไม่เอาเราทา นี่ เราทานกินเองไม่ได้ทำให้ใครกิน ไม่ได้ทำให้คนอื่น เราก็ใช้มือเลย
เราใช้มือไปเลย โอ้ยคาราเมลน่ารักมาก ไปเร็ว
เราก็ทาเดียวดิ
โอ้กลิ่นหอมมากอะคาราเมลอะเป็นคาราเมลที่ perfect ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
อ่ะ
ไปเร็ว
นี่ โอ๊ย ใจเย็นสิ อุ๊ยอันนี้มันสูงอะ
เอาเอาถ้วยน้อยมาก่อน
จ้า
เข้ามาจากข้างในอ่ะดี ฮะ จ๋า ยัง
ยัง ใจเย็น
แหนมเนืองอีกละ
แบบนั้นก็ได้
เอาแค่นั้นเอาแหนมเนืองก็แค่แหนมเนือง
อ่ะ ใช่
ใช่ พุดดิ้งฟักทอง
นึ่งอยู่
นึ่งอยู่
แอะ ตักช่วงนั้นมา นี่ ใส่คาราเมลไปแล้ว เหตุผลที่เราทานเนยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราจะคว่ำนะ มันก็จะหลุดออกมาง่าย
โอ้คาราเมลอร่อย
โอเค ขั้นตอนคาราเมลเสร็จแล้ว ทาเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะรอ ฟักทองนึ่ง นี่
พี่ใหม่อัดทุกขั้นตอนเวอร์
ใช่ เดี๋ยวเราจะ ทำคลิปแรกกัน คลิปนี้คือคลิปเต็มคลิปแรกที่เราจะทำกัน คอยดูนะว่าจะออกมาเป็นไง ตอนนี้ก็ต้มนม ต้มนม ต้มนม ฟักทองก็นึ่งอยู่ จะเปิดให้ดู ข้าวโพดไม่เกี่ยวของเขา เดี๋ยวเราฟักทองนุ่มอีกหน่อยแล้วเราก็จะเอาฟักทองอะ ไปบดบดบดในนม เราจะไม่บดในน้ำเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจือจางกว่านี้ แล้วตอนนี้เราก็ได้ฟักทองที่นึ่งแล้วเรียบร้อย ร้อนมาก ทำไงดี ร้อนมาก นี่ ได้แล้ว เอาคืนก่อน แล้วเราก็จะมาบดฟักทองกัน ถ้วยถ้วย ใส่ไป ใส่ไป โอ้ยร้อน โอ้ย เดี๋ยวช้อนอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ
ใช้กล้องหน้าถ่ายนี่มันลำบากจังเลย
อ่ะ
เมื่อยแขนแล้วอ่ะ หยุดแล้วนะ
บด โอเค แล้วตอนนี้นะเราก็บดฟักทองเสร็จแล้ว หยุด หน้าตาฟักทองที่บดก็เป็นอย่างนี้ เราก็จะเอาใส่ไปในนม
เห็นไหมน่ะ
โอเค แล้วก็เปิดไฟ
เฮ้ยไม่ต้องเปิดแล้ว
เอาไม่เปิดแล้วเหรอ อย่างเงี้ยไปเลยเหรอ แล้วเราก็จะ คนๆให้นมกับฟักทองมันเข้ากัน
เอาเถอะนะ
หลังจากนั้นเราก็จะได้นมร้อนที่เราอุ่นมาใช่ไหม ใส่ไปในไข่ ที่เราตีเมื่อกี้ ต้องคนอันไหน ต้องคนอันนี้ดิ
ก็คนอันนี้ไงถือถือถ้วยถือถ้วย
เออ อ่ะ เราต้องคนไข่ เพราะว่านมมันอุ่นใช่ไหม เราก็ต้องค่อยๆคน เพื่อที่ว่าถ้าเราเทลงไปเลยอ่ะ ไข่มันจะจับตัว เราก็ต้องคนไข่ ไหนว่าให้คนเบาๆไงเดี๋ยวเป็นฟอง
คนเป็นวง
อ๋อ แล้วก็นมฟักทองไข่ก็จะเข้าที่กัน หลังจากนั้น
เออไปน้ำไปช้อนดิ
หลังจากนั้นเอาไปทำทำไม
มันต้องกรองด้วย
กรองไหมอ่ะ
กรองอันเนี้ย
กรองทำไม
เพราะมันจะมีไข่ขาวที่เป็นก้อนอะ
อ๋อ
เนื้อ
มา พอส่วนผสมทุกอย่างลงตัวเราก็ต้องกรองหนึ่งที เพื่อที่ว่ามันจะมีแบบไข่ขาวหรือไข่ ไข่ขาวนั่นแหละ ที่มันแบบ เป็นก้อนเป็นก้อนที่เราตีไม่ละเอียดพอ จริงๆมันก็ ไข่ขาวมันก็จะเป็นก้อน นั่นแหละ เราก็ต้องกรอง เพื่อให้มันไม่มีแบบ
เป็นก้อนอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เนื้อพุดดิ้งจะได้เนียน
เออ เราก็จะคน นี่หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะ มันก็จะเป็นแบบเนียนๆนุ่มๆ เราก็จะมาเทใส่แก้วกัน อ่าวางวาง ว้าย มันจะพอไหมเนี่ย
ๆไม่เอาอีกหน่อย เอ้ยเออเดี๋ยวจะบอกว่าใส่เบา
เห็นไหม
ๆเทเบาๆด้วยนะเทเบา
เทเทเบาๆ แก้วแรกๆลืมเทเบาๆอ่ะ จอกจากจอกเลยอ่ะ
ๆพอดี เอาเยอะกลัวคาราเมลแข็งไปนะคะ
ก็รอลุ้น
โอ้ยดูจากไอ้ที่ติดอยู่ที่โต๊ะนี่มันแข็งไปแหละ
โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปนึ่งนะ นี่ใส่หม้อนึ่ง
เขาเรียกว่าซึ้ง
ไหซึ้ง หม้อนึ่งได้ไหมคำไทย นี่หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็จะมาทำวิธีการคว่ำกัน นี่มีด ใช้มีดไปเลย มีดน้อยๆ โอ้ย นี่ มีด นะ แล้วก็หั่นไปเลย นี่ แล้วก็ หนึ่ง สองสาม เฮ้ย เป็นอย่างนี้ นี่หน้าตาน่ารักปะล่ะ ก็จะออกมาเป็นพุดดิ้งอย่างนี้นะจ๊ะ ที่มันออกมาจากถ้วยง่ายก็คือที่เราทาเนยไปเมื่อกี้นี่แหละ นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นี่แหละพุดดิ้งฟุกทองโอ้ฟุกทองเหรอฟักทอง <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะ แล้วค่อยกิน โอเค วันนี้พุดดิ้งฟักทองก็เสร็จแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย